เอาชานมค่ะ
นี่
<laughs>
ทำอะไรแถวนี้
เอ้าฉันมีนัดวันนี้คุณมาทำอะไร
อุ้ย ไม่ได้ชวนเรามากินข้าวเหรอ
อ้าวก็มายันฮีต้องนัดใครล่ะมายันฮีก็ต้องนัดคุณหมอสิ
ตลาดนี่เขาเปิดถึงกี่โมงกี่โมงนะครับพี่
ตั้งแต่ตีห้าครึ่งก็มีแล้วค่ะ
ตีห้าครึ่งแล้วมันจะเริ่มไวตอนไหนฮะ
อืม
ประมาณสักหกโมงอะค่ะ
หกโมงโหนี่แปลว่ากินได้ทั้งวันเลย
อ๋อ
ได้เลยค่ะ
เห็นไหม
ประเด็นคือเรามาที่นี่กันทำไม
ครับ คือที่นี่เนี่ย
มีความน่าสนใจยังไง
เราไม่ได้มากินข้าวหรือไม่ได้มาทำหน้าใช่ไหม
ค่ะ
แต่นอกเหนือจากว่าจะมีโรงพยาบาลแล้วแถวนี้ยังมีอะไรน่าสนใจหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะมีที่ตรงฝั่งตรงข้ามมีไปรษณีย์
อืม อืม
นะครับแล้วก็ยังมีสำนักงานออฟฟิศใหญ่ๆอย่างการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย
ค่ะ
อยู่ใกล้ๆอีกนะครับและรถไฟฟ้า
ค่ะ อ่า
มาเปิดใช้งานเรียบร้อยแล้วแบบทดลองวิ่งนะฮะ
อ๋อใช่เป็นรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินสถานี
ครับ ว้าว บางอ้อ
อยู่ตรงนี้เอง
ครับความเด่นของมันคือเป็นรถไฟฟ้าสายเดียวที่เป็น loop line ของเมืองไทย
อื ม
loop line คือวิ่งจนครบรอบได้เลยนะครับและที่สำคัญเมื่อมีการคมนาคมนาคมที่ดีต้องมีอะไรตามมาด้วยฮะ
ค่ะ ที่อยู่อาศัยที่ดี
แน่นอนครับผมครับวันนี้เราจะพามาชมโครงการคอนโดใหม่ล่าสุดจากศุภาลัยนะครับที่มีชื่อว่า
Supalai City Resort จรัญเก้าสิบเอ็ดค่ะ
นะครับแล้วก็จะเป็นยังไงเดี๋ยวตามมาดูกันได้เลยนะครับในวันนี้กับ Living
Sneak Peek
โครงการอยู่ฝั่งตรงข้ามอยู่ซอยเก้าสิบเอ็ดตามชื่อ
ค่ะ โอเค
เดี๋ยวลงข้ามสะพานไปนี่จะเจอปากซอยเลยนะไปดูกัน
ได้เดี๋ยวเราข้ามสะพานลอยเลย
ครับ
ถึงแล้วเนี่ยตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ปากซอยจรัญสนิทวงศ์เก้าสิบเอ็ด
ครับซึ่งเป็นซอย
ซึ่งเป็นปากซอยหน้าโครงการ <laughs> จะบอกว่าจริงๆไม่ต้องขับรถไปก็ได้เพราะว่าจากปากซอยจรัญเก้าสิบเอ็ดเข้าไปในโครงการนะคะแค่ร้อยกว่าเมตรเอง
ครับ ใช่แต่ทีนี้เราจะมีทางลัดพิเศษ
ค่ะ
สำหรับคนที่มาจากรถไฟฟ้าใครที่เรียกว่าไม่ใช่รถนะครับตรงนี้น่าจะเป็นตัวเลือกที่
ดีที่สุดเลยแหละสะดวกเลย
ใช้กันใช่ดีที่สุดสะดวกที่สุดแต่ว่านี่จะเป็นทางที่ shortcut สั้นที่สุดไปถึงข้างในโครงการได้เลย
ใช่ซึ่งถ้าใครสะดวกนะคะก็สามารถเดินทางนี้ได้นะง่ายๆ
ใช่ เราเข้ามาอยู่ในสำนักงานขายเขาแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
เราเดินมาจากข้างหน้าเมื่อกี้แวบเดียวจากรถไฟฟ้า
อืม
นี่เราจะมาดูกันว่าโครงการนี้มีอะไรน่าสนใจบ้าง
ค่ะ
อะไรบางอย่างอยู่ตรงนั้นครับ
คือด้านหน้าตรงนั้นน่ะเขาตั้งใจว่าให้เป็นช็อปค่ะซึ่งก็จะตั้งอยู่ตรงนี้แหละ
ครับ ตำแหน่งนี้แหละเข้ามาด้านในครับคุณจะเห็นเป็นไงฮะอาคารรายเรียงกันนะครับ
ใช่ซึ่งอันเนี้ยค่ะเขาตั้งโครงการนี้เขาตั้งอยู่บนพื้นที่ประมาณสิบเอ็ดไร่กว่าๆเขาจะมีทั้งหมดห้าอาคารด้วยกันซึ่งโครงการนี้จะเป็น
อืม
low rise เพราะว่ามีแปดชั้นที่เห็น
ครับ
เขียวๆอย่างเงี้ยทำไมทำไมต้องเขียวขนาดนี้
ครับ ที่นี่เขาคอนเซปต์ City Resort
ใช่ ก็คือจะเน้นความแบบร่มรื่น เป็นธรรมชาติ
อ่า
มีพื้นที่สีเขียวเยอะๆหน่อยนะคะ
ครับ ก็จะมีตั้งแต่มีสนามเด็กเล่นนะครับ อยู่ด้านหน้านะครับแล้วด้านหลังสุด
ใช่เพราะว่า ค่ะ
ยังมีสวนอีกหนึ่งสวนให้ไปนั่งเล่นรับลมเย็นๆกันได้
พื้นที่ส่วนกลางเนี่ยจะมีด้วยกัน สอง ชั้น ก็จะมีสระว่ายน้ำ
ครับ
ฟิตเนส co-living space อะไรพวกนี้นะคะแล้วก็
อืมครับ
จริงๆเขามี library room ด้วยให้เด็กๆมานั่งอ่านหนังสือกันได้นะคะสบาย
อ่า อืม เพราะฉะนั้นก็จะมีสิ่งอำนวยความสะดวกไว้ครบครบถ้วนแล้วแหละ
ๆใช่
ห้องที่นี่มีทั้งหมดเท่าไหร่ครับ
ทั้งหมดมี หนึ่งพันสามสิบหก ยูนิตค่ะแล้วก็มีห้อง
ครับ
สาม type ด้วยกัน มีห้องอะไรบ้างนะ
อืมก็มีตั้งแต่ one bed one bed plus แล้วก็
ค่ะ
two bedroom นะครับ
อืม
ขนาดตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด ถึง ห้าสิบเจ็ด ตารางเมตร
ค่ะ
นะครับ อ่ะ พาไปดูห้อง
เดี๋ยวเราเข้าไปดูห้องตัวอย่างกันดีกว่า
ครับ
ตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่ห้องตัวอย่างขนาด
ครับ
สามสิบห้า ตารางเมตรค่ะ ซึ่งห้องนี้เป็นห้องแบบ one bed
อุ๊ย one bed size สามสิบห้า เลยเหรอครับ
one bed สามสิบห้า ไม่ใช่แค่แบบฟังดูแบบ one bed ฉันจะอยู่สบายไหม
อุ๊ย
เดี๋ยวเข้าไปดูข้างใน
ใช่
ที่สำคัญห้องนี้ไม่ถึง สอง ล้านนะคะ
สามสิบห้า นี่เริ่มไม่ถึง สอง ล้านเหรอครับ
ใช่ค่ะ
รออะไรครับ เข้าไปดูสิครับ
ซึ่งเราเข้ามาด้านในเราก็จะเจอกับพื้นที่ living room ก่อนอย่างแรก
นี่มาถึงแล้วต้องทำอะไรครับ
เราต้องทิ้งตัว
โอ้โห ผมลงทุนขนาดนี้คุณต่อให้หน่อยสิฮะ คุณทิ้งตัวทำไมครับ
เพราะว่าเราทิ้งตัวได้ทุกวันกับจรัญที่คุ้นเคย <laughs> ตามคอนเซปต์
คอนเซปต์โครงการนี้นะครับผมครับแน่
โอเค
ได้แล้วหนึ่งจุดนะฮะ
ค่ะ
มาพูดถึงห้องกันต่อนะครับ ในส่วนแรกนี่คุณจะเห็นว่าเป็นพื้นที่ของห้องนั่งเล่น แล้วก็เชื่อมต่อไปถึงพื้นที่รับประทานอาหารตรงนี้ได้
ใช่
เพราะจริงๆห้องนี้เขาก็ให้มาเป็นห้องเปล่า หรือว่าถ้าเกิดใครที่ไม่อยากจะต้องคิดเยอะว่าเราจะต้องวางเฟอร์นิเจอร์อะไรตรงไหน
ค่ะ
มีแพ็กเกจเฟอร์นิเจอร์ที่เขาจัดฟังก์ชันการใช้งานมาตรฐานให้คุณสามารถเริ่มต้นใช้ชีวิตได้ โดยไม่ต้องคิดอะไรมากได้ด้วยนะครับ
อืม
เขาทำวางห้องน้ำไว้ฝั่งข้างหลังทีวีเลยนะครับ
อืม
นี่เข้ามาดูกัน
เดี๋ยวเราเข้ามาดูในห้องน้ำกัน ซึ่งห้องน้ำนะคะ จะได้ตามจริงตามนี้เลย ก็คือจะไม่ได้ฉากกั้นนะคะ
อืม
แต่ว่าก็เราก็ติดเองได้นะ
อ่า
อ่า เพื่อความแบบเป็นสัดส่วนตรงนี้เนาะ
ก็มีคนมาแล้วมีเครื่องทำน้ำอุ่นมาด้วย
สมมติที่ตรงเนี้ยจริงๆ ถ้าเราจะทำแบบเป็นไอแลนด์แบบนี้ก็ได้นะ
อืม
หรือจะตั้งเป็นแบบโต๊ะทานข้าว
มันก็จะเป็นแบบ
จริงโต๊ะกลมก็ได้
สไตล์แบบสมัยใหม่ ก็คือคุณใช้พื้นที่นิดเดียวดูดิ
ค่ะ
ความกว้างก็แค่นี้
เอาจริงๆจัดปาร์ตี้ได้ไหม
นั่งทานข้าว ได้
อ่ะมีบาร์อยู่ตรงนี้ทำไง
นี่คุณมีบาร์คุณก็ทำเครื่องดื่มใช่ไหมคุณผสม
อ่าอ่ะเพลงมาเพลงมา
ตึงตึงตึงยังฮะ เพลงไม่มาครับผมครับ
<laughs> ค่ะ
คุณผสมทำเครื่องดื่มทำอะไรตรงนี้
ค่ะ
รับแขกเพื่อนได้นะ นั่งดูทีวีปาร์ตี้กินขนม น้ำดื่มพร้อมตรงนี้สบาย
ส่วนอันนี้นะคะ ระยะเพดาน
อืม
จดพื้นก็อยู่ที่ สองจุดห้า เมตร
ครับแล้วก็เนี่ย
ค่ะ
ตรงนี้ก็จะได้แอร์หนึ่งตัว
อ๋อ ซึ่งเขาให้วอลเปเปอร์ด้วยนะ
ห้องต่อไป
ห้องครัว
เหมาะกับคนชอบกินอย่างผมนะครับ
ใช่ และได้เป็นครัวปิดด้วยค่ะ
นะฮะ ใช่ครัวปิดหมายความว่านี่เห็นไหมครับคุณสามารถที่จะเลื่อนนะครับ ปิดมันให้สนิท
ค่ะ
นะครับเป็นครัวที่สามารถจัดการกลิ่นออกไปนะครับไม่เข้าไปรบกวนภายในห้อง
ค่ะ ก็คือเปิดเชื่อมออกระเบียงให้ลมโฟลว์ได้
นั่งเล่น ถูกต้อง มันมีเคาน์เตอร์ครัวนะครับมีพวก backsplash กันเปื้อนด้านหลังแล้วมีตู้ด้านบนเพียงแต่ว่าไม่ได้มีเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆติดตั้งมาให้เราก็ไปเลือกซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เราชอบนะครับแล้วก็สเปคที่จะต้องการ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ไม่ติดก็ได้เอาเป็นหม้อไฟฟ้าสะดวกสะดวกเดี๋ยวนี้ก็มีขายเยอะแยะ
อืมใช่เพราะว่าเขาทำตัวเป็นปลั๊ก ติดตั้งไว้แล้วไว้ใช้งานได้นะครับแล้วก็มีตู้ไว้เก็บของต่างๆที่เป็นอุปกรณ์ครัวนะครับก็ตามมาตรฐาน
ให้เรียบร้อยค่ะ ค่ะ
นี้ก็ใช้งานได้สำหรับใครที่อยู่ในคอนโดก็อาจจะไม่ได้ใช้อุปกรณ์อะไรเยอะมากนะครับตู้ไซส์ประมาณนี้ก็โอเคนะฮะด้านบนช่องตรงนี้เขาก็ทำไว้สำหรับวางตัวไมโครเวฟนะครับก็เป็นจังหวะเป็นความสูงที่กำลังใช้งานได้กำลังดีนะฮะแล้วก็เชื่อมต่อไปด้านนอกนะครับตรงนี้มันก็เปิดสังเกตว่าประตูที่จากฝั่งครัวนะครับประตูบานเลื่อนเนี่ยมันเป็นสามตอนมาตั้งแต่
ค่ะ
ด้านหน้านะครับไปจนถึงทะลุไปด้านนอกเลยเพราะฉะนั้นวิธีการเปิดคุณก็จะเปิดได้กว้างออกมาหน่อย นี่ตำแหน่งนะครับเขาก็จะจัดวางเป็นตัวคอมเพรสเซอร์แอร์ไว้ด้านบนนะครับมี grille ที่พัดออกไปด้านนอกเรียบร้อยเพื่อไม่ให้ลมร้อนเนี่ยมันเข้าหน้าเรานะครับแล้วก็ตำแหน่งวางเครื่องซักผ้าก็อยู่ด้านล่างตรงนี้มีปลั๊กที่เป็นปลั๊กด้านนอกอาคาร
ใช่ค่ะ ค่ะ
outdoor ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับคนเรา
ค่ะ
กินอิ่ม ก็ต้องนอนหลับครับผมเหมาะมากกับการทิ้งตัว
ค่ะ เพราะว่าเราสามารถทิ้งตัวได้ทุกวันกับจรัญที่คุ้นเคยค่ะ
อืมนี่ได้อีกจุดหนึ่งแล้วนะฮะสองรอบแล้วนะฮะ
โอเค ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในห้องนอนกันแล้ว
ครับผม ครับคือห้องนอนห้องนี้คุณจะเห็นว่า
เอ้ยกว้าง
ประตูทางเข้ามันเข้ามาอย่างนี้นะแต่มันมาป่องข้างในดูดิมีพื้นที่ใหญ่มาก
ใช่ อืม
นะครับส่วนแรกที่เข้ามาทางด้านนี้
ค่ะ
ก็เขาก็จัดลองเซตออกมาเป็นลักษณะเป็นตู้เสื้อผ้า
อืม
กึ่งกึ่งอารมณ์เหมือน walk in closet คือมันเปิดไว้นะครับฉะนั้นคุณก็จะมาจัดการตกแต่งแต่งหน้าทำผมตรงนี้ได้แล้วคุณเห็นไหมเขาก็ทำแบบ
ใช่
built-in กระจกบานสูงไว้ให้คุณได้เช็คงานว่าเมื่อคุณได้เอาหมวกใบนี้
เออใช่คุณคุณเลยค่ะคุณเลยค่ะ
เหรอฮะ ลงไปบนศีรษะของคุณนั้น
ผิดด้านค่ะ
เหรอครับว่ามันดูดีไหมนะฮะนี่เห็นไหมครับคุณก็เช็คได้ใช่ไหมฮะคุณก็อ่าคุณก็เดิน
อ่า อ่า
ไปทำงานได้นะครับผม
เฮ้ยคุณหมุนหมุน
อ๋อ
กลับมาค่ะคุณหมุนท่านี้คุณต้องเดิน
ยังไงครับ
moonwalk แล้วมา มาจุดนี้ละ
เอาละฮะ
อ้าวอ้าว
ไม่ได้ครับผมครับนะฮะ
โอเค
นี่ก็คือว่าเขาก็ลองทำให้เราดูว่าเป็นไอเดียในการตกแต่งนะครับมันมีฟังก์ชัน
ใช่ก็คือพื้นที่แต่งตัวตรงนี้ได้
ใช่ แล้วก็เข้ามาข้างในนี่ครับ
ต่อมา
นี่ก็เป็นพื้นที่จัดวางที่นอน นะครับแล้วคุณดูว่าเตียงมันมีพื้นที่ไหมครับเดินรอบข้างเนี่ยสบายเลย
อ่า ใช่
นะครับกว้างมาก
อืมซึ่งห้องนอนเราก็จะได้แอร์หนึ่งตัวด้วยนะคะเป็นของเทรน
อืม ครับ ครับพื้นที่ด้านข้างนะครับก็ยังมีพื้นที่สำหรับจัดวางเป็นโต๊ะหัวเตียงได้อีกนะครับเพราะมีตำแหน่งปลั๊กไว้คุณจะชาร์จโทรศัพท์นะครับเล่นอะไรตรงนี้แล้ววางไว้ได้เลยนะฮะอันนี้ก็จะเป็นหน้าต่าง
สวย ค่ะ ส่วนหน้าต่างส่วนหน้าต่างก็จะมีบานกระทุ้งอยู่สองฝั่ง
ครับ ครับก็คือจะเป็นบาน
รูปฝั่งนี้
fix อยู่ตรงกลางนะครับแล้วก็จะมีบานกระทุ้งตรงนี้เปิดได้สองฝั่งซ้ายขวา
ค่ะ ใช่
ก็มีความกว้างของตัวหน้าต่างที่พอสมควร
ก็เปิดรับแสงกันเข้ามาได้นะคะ
ครับ นี่ก็เป็นห้องนอน
สบายสบาย
ที่แบบกว้างขวาง
ค่ะ
อยู่สบายนะฮะ
อืม
อืม
อืม จิบเลยค่ะ จิบเลยค่ะ
อื
จิบป้อม
ม
เป็นไงคะ
น้ำเหรอฮะ
ห้องค่ะ
อ๋อครับผม
น้ำไม่มีอะไรค่ะ
ไม่มีฮะ
เป็นไงคะกับห้อง สามสิบห้า ตารางเมตร
คือ
ที่พามาดูเป็นห้องแรกวันนี้
บอกได้เลยว่ามันเป็นห้อง one bed ที่อยู่สบายมากนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าจริงๆแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดในการที่ทำให้เรารู้สึกอยู่สบายในห้อง มันคือ space ที่เรามีนั่นแหละนะครับแล้วก็ที่นี่เนี่ยจะเห็นว่าพื้นที่ต่างๆมันมีพื้นที่ในห้องย่อยๆเนี่ยเยอะ
อืมอืม
อย่างไม่ว่าจะเป็นห้องนอนนะครับ
ค่ะ
หรือว่าในส่วนที่เป็น living area ตรงนี้เนี่ย มันก็ทำให้เราเข้ามาแล้วมันไม่อึดอัดนะครับถ้าใครนะครับที่กำลังอยากจะมาดูโครงการนี้อยากได้ห้อง
ใช่ขอไป ค่ะ
one bed ที่อยู่สบาย แล้วก็มีพื้นที่เก็บของอ่ะคุณสามารถบิวได้เยอะ
ใช่
มาดูห้องนี้ได้เลย
อยู่ได้จริงอ่ะ
ครับผม
อยู่สบายอยู่ได้จริง
เดี๋ยวเราพาไปดูอีกห้องหนึ่งนะครับ เป็นห้องไซส์เล็กซึ่งมีขนาดมีปริมาณมากที่สุดในโครงการว่าจะเป็นยังไง
อืม
คือ one bed ขนาด ยี่สิบเจ็ด ตารางเมตรตามไปดูกันเลยครับ
ค่ะ ถัดมาค่ะ
พามาดูอีกห้องหนึ่ง
อยู่ข้างๆกันเลย
นี่มาไกลมากเลยนะฮะ
ห้องนี้เป็นห้องขนาด ยี่สิบเจ็ด ตารางเมตร
ครับ อันนี้
ซึ่งก็เป็นห้องวันเบดเหมือนกัน
ใช่ เป็น one bed ที่เป็นขนาดเริ่มต้นของโครงการนี้
ใช่ค่ะ
นะครับ ว่ามันจะเป็นฟังก์ชันยังไง ตามมาดูข้างในกันเลย
โอเค
ครับ ห้องนี้เขาก็ย้ายตำแหน่งครัวมาอยู่ส่วนด้านหน้าของห้อง สิ่งที่เหมือนกันเขาจัดห้องน้ำไว้ด้านนอก
อืม ค่ะ
ให้เข้าได้ง่าย ก็จะอยู่ฝั่งตรงข้ามครัวนี้เลย
ตรงนี้
ครับ ซึ่งฟังก์ชันในห้องน้ำเนี่ยก็เหมือนกับห้องที่แล้วแหละเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
ใช้งานได้สะดวกเหมือนกัน ถัดเข้ามาอีกหน่อย ครัวนี้ก็จะเชื่อมต่อกับพื้นที่
ชึบ
living area นะครับ
อืม
ซึ่งก็ขนาดย่อมลงมาอีกนิดนึงตามไซส์ของห้องนะฮะแต
โอ้ จัดสว่ยอ่ะ
ที่สำคัญคือเขายังจัดวางนะครับโซฟาได้ขนาดใหญ่นี่คือสิ่งที่เราชอบ
ค่ะ
นะฮะคุณสามารถนั่ง
อุ้ยดิฉันชอบ layout นี้นะ
อืม แล้วก็ระยะ
จะได้แบบมุมส่วนตัวหน่อย
การดูทีวีเนี่ยมันก็ยั่งไกลพอที่เราจะสามารถวางทีวีขนาดใหญ่ได้
ใช ค่ะ
นะครับ แล้วก็คุณก็จะมีพื้นที่วางโต๊ะ
อืม
กลางได้ด้วยโดยที่ไม่กีดขวางทางเดิน
ค่ะ
เห็นไหม
ใช่ แล้วก็เราจะได้แอร์ห้องนี้หนึ่งตัวแล้วก็ได้แอร์ห้องนอนหนึ่งตัว
อืม แล้วตำแหน่งจะเห็นว่าการกั้นห้องห้องสักครู่นี้ห้องนอนเนี่ยจะเป็นผนังทึบนะครับแล้วก็เป็นประตูทึบ
ค่ะ อืม
ห้องนี้ก็จะจะกั้นด้วยการเป็นกระจกบานเลื่อนใส เนื่องจากเป็นกระจกบานเลื่อนใสนะครับ ก็ทำให้เมื่อกั้นปิดหรือกั้นเปิดเปิดเนี่ยมันก็ยังดูโปร่งอยู่ดี
อ๋อ ข้างในยังสามารถวางเตียงขนาด
อืม
ห้าฟุตได้
แล้วห้องนี้
ค่ะ
ห้องโปรโมชั่นคุณรู้ไหมเริ่มเท่าไหร่
ว่าไงคะ เท่าไหร่คะ
หนึ่งจุดสามเก้าว้าว
อุ๊ย
หนึ่งจุดสามเก้า นะครับ
ในบัญชีมี หนึ่งจุดสามเก้า พอดีเลย
หนึ่งจุดสามเก้า ล้านเหรอครับ
หนึ่งจุดสามเก้า บาท
โอ้โหคุณคุณกดออกมายังไม่ได้เลยนะครับ แล้วก็บอกเลยว่า
เลย
ในราคาห้องต่างๆ เหล่านี้เนี่ยทั้งโครงการนะครับเฉลี่ยต่อตารางเมตรเนี่ยอยู่ที่ราวๆ
ค่ะ หกหมื่น
หกหมื่นบาทถึงห้าหมื่น
ใช่ไหม
ปลายๆหกหมื่นต้นๆ อยู่ประมาณนี้
ค่ะ ค่ะ
อยู่ใกล้กับรถไฟฟ้าที่ operate แล้ว ราคานี้เนี่ยเหมือนกับย้อนกลับไปหลายปีมากนะครับนั่นก็เป็นจุด
อืม เรียกได้ว่าคุ้มค่า
ข้อดีใช่
อ่า ต่อมาพื้นที่ปลายเตียง
ครับ
ก็เดินได้สะดวกแล้วก็จริงๆจะทำเป็นตู้เสื้อผ้า
อืม
built-in เข้าไปเลยก็ได้
ใช่ใช่แต่พอทำเปิดอย่างนี้ไหมห้องมันก็จะดูโปร่ง
ใช่ใช่
ครับแม้แล้วก็ฟังก์ชันต่อเนื่องกันคุณก็ทำเป็น
อ๋อ
นี่
โต๊ะเครื่องแป
ใช้
ง
่
น่ารักจัง
แล้วดูความน่ารักของห้องนี้
ค่ะ
คือมันไม่ใช่ห้องที่มันเป็นพื้นที่แบบตัดตรงนะครับ
อ่าฮะ
คุณจะมีพื้นที่นี่ครับ
เอาไว้วาง daybed ได้
ตรงนี้ ใช่อยู่หน้า
ไอ้ยอย
กระจกเลย ถ้าเกิดไม่ได้ใช้ daybed คุณทำเป็นโต๊ะทำงานก็ได้นะครับให้ฟิตเข้าหันหน้าเข้าหาหน้าต่างแบบนี้ก็จะมี
ค่ะ อืม
station ทำงานให้สะดวกด้วยนะครับงั้นห้องนี้เนี่ยก็จริงๆแล้วอยู่คนเดียวก็สบายเลยนะ
ค่ะ
ได้แล้วมีฟังก์ชันทุกอย่างครบเรียบร้อย
สบาย นี่แหละแต่งมาเหมาะกับ lady อย่างเรา
ครับ แล้วก็ด้านนอกนี้ก็ระเบียงเหมือนห้องที่แล้วนะครับ ก็สามตอนเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
แล้วก็พื้นที่วางของเครื่องซักผ้าอะไรอยู่ข้างนอกเหมือนกันนะครับ
ชอบห้องนี้
นี่ก็เป็นห้องหนึ่งที่นี่นะครับ
ค่ะ
ที่เรามาดูกันได้ที่โครงการนะฮะ และเป็นไงฮะ วันนี้ทั้งหมดนะครับ ภาพของโครงการที่เราพามาชมครับ
ค่ะ
Supalai City Resort จรัญเก้าสิบเอ็ด
จรัญเก้าสิบเอ็ด
นะครับ ครั้งนี้กลับมาเนี่ยมันเป็นจรัญที่พัฒนาไปมากกว่าเดิมนะครับ
อื
มีการเดินทางคมนาคมที่สะดวกมากขึ้น
ม ค่ะ
เพราะการมาของรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินนะครับ
ใช่
เพียง สอง สถานีเราก็ไปเปลี่ยนเป็นสายสีม่วงได้นะครับ
ใช่ ที่เตาปูน
ถูกต้องแล้วก็สามสถานีเราก็ไป interchange เป็นสายสีแดงได้
ใช่
นะครับที่สถานีบางซื่อ ซึ่งตรงนั้นเนี่ย
มันก็เชื่อมไป Airport Link ได้อีก
ถูกต้องจะเป็น
ใช่ค่ะ
hub ใหญ่ที่เกิดขึ้นที่บางซื่อเลย เพราะฉะนั้นแล้วการเดินทางจะเข้าเมืองจะไปทางไหนเนี่ยใช้สายสีน้ำเงินเนี่ยก็สามารถเข้าไปนะครับ
ค่ะ อืม
ฝั่งในเมืองได้จะเข้าไปที่จุฬาสามย่านก็สะดวกนะครับ
อืม
โรงพยาบาลก็อยู่ฝั่งตรงข้ามนี่เอง
โรงพยาบาลยันฮีที่เราคุ้นเคยเช่นกัน
ใช่ อยู่ใกล้ก็สบายใจนะครับ
ค่ะ
ห้องที่เราพาไปชมมาทั้งสองห้องนะครับ ก็จะเป็นห้อง one bed ที่มีฟังก์ชันครบถ้วน
ค่ะ
แต่ที่น่าสนใจมากที่เราชอบก็คือห้อง one bed ขนาดใหญ่
อืม
ไซส์สามสิบห้า เนื่องจากว่าราคาต่อตารางเมตรที่นี่เนี่ยมันมาแบบเบาๆแล้วนะครับ เมื่อคูณกลับไปเป็นราคาห้องเนี่ยสามสิบห้า นี้อยู่ที่ประมาณเกือบๆสองล้านเดี๋ยวสองล้านนิดๆนะมันก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ
ค่ะ
ใครที่สนใจก็ต้องมาดูที่โครงการนะครับ มาดูของจริงว่าเขาจัดห้องเป็นยังไงนะครับ แล้วก็สเปซที่เขาจัดวางไว้ให้เราเนี่ยเหมาะสมถูกใจกับเราแค่ไหนนะครับ
ถูกใจไหม
แล้วก็ถ้าถูกใจชอบคลิปนี้นะครับ ก็กดไลค์กด subscribe ให้กำลังใจเราได้นะครับ ใน Channel Living Sneak Peek นะครับ
ค่ะ
แล้วก็พบกันใหม่นะครับ คราวหน้าจะเป็นโครงการอย่างติดตามได้ที่นี่เช่นเคยนะครับ กับ Living
Speak Peak.